สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพับจีบกลีบใบสีนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างหน่องด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะทำการห่อนิ่วบายศรีนะครับ ห่อนิ่วบายศรีเตรียมที่จะเข้าช่อนะครับ สีสันก็จะเป็นสีริบบิ้นนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ลักษณะสีก็จะเป็นสีออกชมพูแดงนะครับ ขาวชมพูแดง สีที่ทำเนี่ยก็คือแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับ การจัดวางสี นะครับ ไม่ตายตัวนะครับ ถ้าใครที่ดูอยู่ เราสามารถทำสีอะไรก็ได้นะครับ อยู่ที่ความชอบของเรานะครับ จะห่อกี่ชั้นก็ได้นะครับ อยู่ที่ความขยันและเวลาที่ เราสามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าบางทีถ้าเราห่อเยอะเกินไปเนี่ยมันก็เสียเวลาเนาะ เข้าช่อก็ยาก นะครับ บางคนก็เวลาทำเราก็จะม้วนนิ้วไปพร้อมห่อนิ้ว ไปในครั้งเดียวนะครับ หรือเราจะทำเตรียมนิ่วบายศรีไว้ก่อนก็ได้นะครับ ให้เตรียมให้พอตามที่จำนวนที่เราต้องการแล้วเราค่อยมาห่อ ก็สะดวกไปอีกแบบนะครับ เตรียมของทุกอย่างไว้ ริบบิ้นที่ใช้นะครับ ผมใช้ริบบิ้นเบอร์ 9 นะครับ หน้ามันจะกว้างนะครับ เหมาะแก่การทำบายศรี กว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้นนี่ หลายขั้นตอนเนาะ ตั้งแต่เริ่มตัดใบตอง เตรียมนิ้วบายศรีนะครับไม่ว่าจะเป็นนิ้วใบตองสดหรือจะเป็นนิ้วริบบิ้นนะครับ ก็ใช้เวลา พอสมควรนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ทำคนเดียวนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามัน หลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าใครที่ทำแบบว่ามีทีมทำคนนึงทำนิ้วคนนึงเข้าช่อเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าสนุกนะครับ ไม่เหนื่อยมาก ผมว่าเพื่อนๆทางบ้านก็จะต้องรู้สึกเหมือนผมแหละถ้าเกิดว่าใครที่ทำบายศรีทำคนเดียวเนี่ยก็ไหนจะวิ่งซื้อของไหนจะวิ่งหา อุปกรณ์นะครับ เตรียมใบตองเตรียม นิ้วบายศรีกว่าจะได้เข้าช่อกว่าจะได้ชิ้นงานแต่ละชิ้น แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบทำ2คน3คนเนี่ยก็จะรู้สึก ผ่อนคลายหน่อย เทคนิคในการ ห่อนิ้วบายศรีนะครับ ก็คือต้องฝึกบ่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมจะย้ำเสมอนะว่าคลิปที่ผมทำออกมาเนี่ยมันจะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มันจะเหมาะสำหรับมือใหม่ที่ ลองเอาไปหัดทำตามนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเทคนิคที่ผมให้ไปเนี่ยเอาไปปรับเปลี่ยนนะครับ ผสมผสานกับ ความถนัดของตัวเองหรือว่า เทคนิคของคนอื่นก็ได้ที่เขาทำมาก่อนนะครับ ก็ไปผสมผสานกันเอานะครับ อย่างเทคนิคการห่อนิ้วบายศรีเนี่ย ถ้าเกิดว่ามือใหม่จริงๆเลยนะมือใหม่แล้วอยากห่อให้มันมีระยะที่เท่ากันนะครับ เพราะการห่อนิ้วบายศรี ให้มีระยะห่างที่เท่ากันเนี่ยมันเวลาเข้าช่อเนี่ยมันจะเข้าง่ายนะครับ ถ้ามือใหม่นะผมแนะนำเลยว่าเนี่ยให้ใช้ปลายนิ้วของเราเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยแตะลงมานะครับกะเอาประมาณนี้นะครับจากดอกพุด สักครึ่งนิ้วแบบนี้นะครับหัวดอกพุดอยู่ตรงนิ้วพอดี หรือถ้าอยากได้นิ้วยาวเราก็ขยับลงมาอีกก็ได้นะครับแต่ถ้าอยากไม่ยาวมากนะครับเนี่ย ลักษณะแบบนี้ ใบตองหรือริบบิ้นอันแรกที่จะเอามาห่อเนี่ย แล้วเราก็ห่อเข้าไป ระยะห่างของแต่ละ สีนะครับก็เอาตามความพอใจของเรานะครับจะให้เห็นมากเห็นน้อย แต่เราจะต้องให้มันเท่ากันเท่ากันทุกๆชิ้นทุกๆนิ้วในหนึ่งช่อที่เราทำเนี่ยมันจะเข้าง่าย ครับก็จะได้แบบนี้ลักษณะนี้ มือใหม่อ่ะพยายามแตะทุกๆอัน เรา วัดก่อน ใช้หัวไม่ใช้นิ้วมือเรานี่แหละวัด พอทำไปทำมามันจะชินเองนะครับเราก็จะมอง รู้เลยว่าเราต้องวางตำแหน่งไหนนะครับ แม็ก1 ถึง 2 ครั้ง หรือ3 ครั้งก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดนะครับ ถ้าทำแรกๆอ่ะเราแม็กแน่นไว้ก่อน ครั้งที่1ไม่ มั่นใจก็แม็กครั้งที่2หรือนะครับมือใหม่นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ถนัดนะครับจับยังรู้สึกว่ามันลื่นอยู่นะครับริบบิ้น ที่มัน ลื่นนะครับ ถ้าเราอยากห่อหลายชั้นนะครับเราก็1 ครั้ง นะครับแม็ก1 ครั้ง อย่างผมห่อ4 ชั้นเนี่ยผมก็จะแม็ก ห่อได้2 ชั้นแม็กครั้งหนึ่งห่อได้2 ชั้นแม็กครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราชำนาญหน่อย รู้สึกว่าเราชำนาญแล้วล่ะจับไม่หลุดแล้ว ก็ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็แม็กให้มันแน่นเอา นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับจนได้ตาม จำนวนที่เราต้องการนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆนะครับทางบ้านที่รับชมอยู่นะครับ ก็ ดูคลิปวิดีโอแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับเพื่อที่ว่าเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่างหน่องนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับ คือไม่ได้หวังว่าจะช่องมันจะดังอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่า มีคนที่ หวังแค่ว่ามีคนที่มาดูเราอะแล้วทำได้ก็โอเคแล้วนะครับแล้วก็ มีรายได้นิดหน่อยนะครับจากการทำคลิปวิดีโอนะครับก็ดีใจแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งสนับสนุนนะครับในการที่จะทำวิดีโอออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จากการดูโฆษณานี่แหละ มีอีกอย่างที่จะแนะนำนะครับอันนี้ ลูกแม็กนะครับทำไมเห็นแต่กล่อง เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนผมใช้กล่องสีฟ้าเนาะเดี๋ยวนี้ก็ มาใช้กล่องนี้อันนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับราคาจะถูกลงมาหน่อยนะครับเนี่ย ก็โอเคนะครับ ใช้ดีเหมือนกันนะครับเหมาะกับการทำบายศรีนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าราคามันไม่ได้สูงมากนะครับไม่เหมือนกล่องสีเขียวเนาะก็อาจจะสูงนิดหน่อยไม่หน่อยละสูง สูงเลยแหละสำหรับ เราที่ต้องใช้เยอะๆนะครับ ในแต่ละงานเนี่ย ส่วนตัวเครื่องยิงนะครับเครื่องเย็บนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะครับว่าอยากใช้ แบบไหนยี่ห้อไหนใช้ดีก็ตามความถนัดนะครับ นี่ผมจะใช้แม็กเบอร์10นะครับเนี่ยยี่ห้อแม็กเบอร์10ผมถือว่ามันรู้สึกว่ามันโอเคนะครับกับการที่เราเอามาเย็บบายศรีเย็บงานแบบเนี้ย รู้สึกว่ามันใช้ทนนะครับ ครับ ก็คลิปนี้นะครับผมขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่า คือมันเยอะครับมันทำ จะให้เสร็จหมดในคลิปเดียวไม่ได้นะครับ ก็แค่เอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ระหว่างที่เราต้องเตรียมงานเนี่ยเราเตรียมนิ่วบายศรีเนี่ยเราทำยังไงเรา เราต้องทำยังไงนะครับเรา ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ ในบายศรีหนึ่งงานนะครับ อันดับแรกเลยนะครับในบายศรีหนึ่งงานเนี่ยเราจะใช้บายศรีอะไร จำนวนกี่ช่อ ช่อแม่อะไรบ้างแล้วก็มาคำนวณนิ้วบายศรีแล้วก็มาทำนิ้วเสร็จ ก็ค่อยเข้าช่อนะครับ เราก็จะสามารถคำนวณงบประมาณที่จะใช้ได้นะครับ อย่าลืมนะครับติดตามช่องนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe แล้วก็เวลาดูคลิปวิดีโอไม่ข้ามโฆษณานะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ